นี่พี่น้องคะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมารถติดลมนะคะพี่น้องคะรถติดลมรถหมอลำเสียงวิหคมือซ้อมใหญ่ติดลมพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หมอลำเนี่ย แต่ว่าถ่ารถหกล้ออยู่ รอรถหกล้อนะคะพี่น้องรอรถหกล้อ นี่ รอรถหกล้อเพื่อที่จะมาดึง รถอันนี้คือรถไฟนะคะพี่น้องไฟเป็นไฟแล้วก็รถคันหนึ่งพูน <laughs> พี่น้องเก็บภาพทุกอย่างเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่าง วันซ้อมใหญ่วันซ้อมใหญ่นะพี่น้องโอ้ ซ้อมใหญ่ หน้าเวทีเรา เบื้องหลังเบื้องหลังจริงๆเบื้องหลังจริงๆ <laughs> วันนี้ รถติดลมสองคัน มันเป็นตามฟ้าฝนชลทานค่ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้ดินตรงนี้มันมีหญ้าจริงอยู่แต่มันเป็น ดินทรายมันเป็นดินทรายนะคะ เป็นดินทราย สวยไหมใหญ่นะคะพี่น้องสวยอีหลีบอกเลยว่างาม ให้เบิ่งเบื้องหลังกับพ่องามงามงามหลาย เซตเวทีก่อน งามแห้ง วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ค่ะเซตเวทีอยู่เบื้องหลังนะคะเซตเวทีแล้วก็ ถ่า เขาเรียกหยังก่อ รถติดลม ก็คือว่าพร้อมเซตพร้อมเผื่อวันที่เปิดวงวันที่14วันที่14นะคะพี่น้อง เพื่อความพร้อมของเรานี่ไฟ ให้เบื้องหลังพี่น้องพี่น้องเคยเห็นแต่ความงาม แต่เบื้องหลังเขาจะเห็นได้ดิ นี่คือมันยากขนาดนี้พี่น้องคอนวอยมันไม่ได้หน่อยเลย ทีมงานคอนวอยเราเยอะมาก ดูสิแต่ว่าเตรียมตัวเซตงาน รอทำการ เห็นแต่ความงามมันบ่ล่ะ เฮาเห็นความเบื้องหลังความเมื่อยความล้าที่สิออกมาเป็นความงามได้ นี่ เบื้องหลัง เบื้องหลังของเรา เบื้องหลังอีหลี อันนี้เบื้องหลังคักๆ เบื้องหลังคักๆ เลย เตรียมตัวเตรียมงาน ชื่อเหมือนกัน ใช่ค่ะ น้องยูกิชื่อเหมือนกัน บ่ได้ มันบ่ธรรมดาเด้ อุ้ย พี่น้องคะ เอา อันนี้ เข้ามาพ้อคนสำคัญ
เป็นนายกบอกที่ว่าสำคัญ
<laughs> เท่ากับว่าเพิ่นเป็นศาลหลักเมืองอีกคนหนึ่ง น้องวาโยนะคะ
เอา
หัวหน้าแดน
ผู้ใดสิมามื้ออื่น ว่าจะมีสาดนางสั่งวาโยได้ ซื้อสาดแล้วก็ปูให้ฟรี ปูให้ด้วย ดูแลให้ด้วย มาฮอดโทรหา สิพาย่างไปเลย เขียนชื่อไว้พร้อม
ขายสาดค่ะพี่น้อง แล้ววันนี้ราคาเท่าไหร่
ราคาไม่บวกค่าปูนะ เอาเฉพาะราคาสาดเลย 200 บาท ขายคือตลาดทั่วไป
ค่าปูนี่พูดได้ไหม หรือว่าทักแชทกัน
ค่าปูแล้วแต่ผู้อยากให้ ผู้อยากให้เป็นพิเศษก็หนูก็ยินดีค่ะ
เออ ค่าปูเปลี่ยนเป็นมาลัยได้เลยนะคะพี่ <laughs> เนี่ยค่ะ ทักหาพี่วาโย หรือว่าทักหาพี่อ้อนได้ว่า บอกพี่วาโยให้หน่อยนะคะ ว่าจะไป แล้วยังไม่มีที่นั่ง ยังไม่มีเสื่อ ยังไม่มีสาดนะคะ พี่น้อง พี่น้องคะ อันนี้ในมื้อสิซ้อมใหญ่เด้ ซ้อมใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นของเรา สิ่งที่เกิดขึ้น เบิ่ง รถติดหล่มหน้าเวที เพราะว่าฟ้าฝนชลทานเนาะพี่น้องเนาะ สองคันเด้ บ่แม่นคันเดียว อุปสรรคเป็นสิ่งธรรมดาค่ะ ที่ทำให้เราก้าวผ่านได้ <laughs> ติดหล่ม เครื่องล้ออีหลี รอก่อนนะคะ พี่น้องคะ รอก่อน เดี๋ยว อันนี้คันหนึ่ง นี่คันหนึ่งเนาะ เครื่องล้อเลยค่ะ อัน เนี่ย ไฟยางไฟมาแล้ว น้องๆ ซ้อมแต่งหน้าค่ะ แม่นค่ะ ไป ออกจากเรื่องรถเรื่องลา มาเต้น อันนี้สถานที่บรรยากาศ บรรยากาศ ที่ซ้อมใหญ่แล้วก็เปิดวงพรุ่งนี้ เปิดวงพรุ่งนี้ นี่คือเต็นท์ เต็นท์แดงนะ ค่ะ ไหนคะ อ๋อ ค่ะ แล้วนะคะ อันนี้น้องแด้วนะคะ น้องแด้วคะ ขอท่อนนั้นหน่อยได้ไหมคะ เอาผัวของเธอ ดาวติ๊กต็อกนะคะ อ๋อ ผัวของเธอขึ้นไปเสียเถิดด้วยนะคะ เฮามาพ้อดาวติ๊กต็อกพี่น้อง เฮาพ้อ
เอาผัวเสียเถิด